ทุกคนวันนี้มีพัสดุมาส่ง เดี๋ยวดูนะว่าคืออะไร พัสดุ กล่องเบ้อเร่อเลย มา เดี๋ยวเราจะเอากล่องนี้นะครับกลับบ้านกัน แล้วเดี๋ยวไปแกะกล่องกันนะว่าคืออะไร สวัสดีครับ พบกับ Mix ใน In the Mix อีกแล้วนะครับแล้ว <laughs> สวัสดีครับ พบกับ Mix ใน In the Mix อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะครับผม นี่เป็นกล่องแบบนี้อึ๊บ นี่กล่องเบ้อเร่อเลย นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าข้างในมันมีอะไร เรามาดูกันเถิด กรรไกรกรรไกร อู้ มาแล้ว เปิดมาแล้วนะครับ เต้นเต้นเต้น ถุง LouisVuitton นะครับ อ่า แล้วก็เป็น นี่ กล่องแบบนี้นะครับ ผูกโบมาให้ด้วยนะครับ ซื้อของขวัญให้ตัวเอง นะครับ อ่า นี่ก็คือ อ่า LouisVuitton นะครับผม ก็คือ เอ่อ ตอนที่ไปภูเก็ตมานะครับ ก็ได้ไปที่อะไรนะ Central for Foresta Forestier something นะครับ แล้วก็มันมีช็อปหลุยนะครับ ก็เลยเดินเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เจอ item ที่เราต้องการนะครับผม นะ ก็เลยเข้าไปแล้วก็จัดซะหน่อย ตอนแรกเราจะหิ้วกลับนะครับ แต่เห็นน้อง เอส เอ เขาบอกว่ามันส่งได้นะ เดี๋ยวส่งให้ฟรีด้วยแบบไม่ไม่เสียเงินอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะส่งก็ได้นะครับ ได้ไม่ต้องแบกไปแบกมาครับ ก็ส่งจากภูเก็ตมาถึงที่นี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ น่าจะเป็นการ์ดเอาไว้ เอ่อ น่าจะไว้อ่า เป็นพวกการ์ดนะครับ เป็นซอง น่าจะไว้ใส่พวกแบบว่า คำอวยพรอะไรอย่างนี้แหละ แต่นี้เป็นแบบว่า นี่เป็นแบบว่าทางเขาส่งให้เฉยๆไง เราซื้อเองไง ไม่มีใครอวยพรเรานะฮะ โอเค เก็บไว้ก่อน โยนไป อ่า โบ ไม่ต้องดูโยนไป เอาละ เราจะเปิดแล้ว มาลุ้นไปพร้อมๆกัน อือ ตึง อ้าว <laughs> ลืมไปว่าต้องมีถุงก่อน และนี่ก็คือถุง แล้วก็ป้ายสินค้านะครับผม นะ โอเค เปิดออกมา ตึง ทาดา นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ก็คือ PochetteVoyage นะครับ Clouds Collection นะครับผม หรือว่าในเว็บไซต์เขาเขียนว่า Pochette A โฟร์ นะครับ นะ ก็มีความกว้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็สูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็มีความลึกตรงเนี้ย อยู่ที่เอ่อสามเซนติเมตรนะครับ อืม หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัว body ของ PochetteVoyage ตัวนี้นะครับ เป็น canvas ครับ เป็น canvas ที่มีลาย monogram อยู่ เห็นไหมลาย monogram แล้วก็ไล่ gradient สีนะครับ จากสีฟ้าเข้มไปฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็มีตัว แอล วี โลโก้นะครับ เป็นก้อนเมฆอยู่ตรงนี้นะครับ นะ อยู่บนท้องฟ้าอันสดใสอ่ะ นะ แล้วก็ด้านเอ่อตรงช่วงขอบนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น cowhide นะครับผม สีฟ้าแบบนี้ ก็สีออกน้ำเงินนะ ฟ้าเข้มนี่แหละ อืม สีนี้สวยมากเลยอ่ะ นะ แล้วก็เอ่อตรงอะไหล่นะครับ อะไหล่ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตรงซิปก็จะเป็นแบบนี้แล้ว เป็นไม่ได้เป็นโลโก้แล้วจะเป็นเขียนว่า Louis Vuitton เลยนะครับผม นะ หน้าตาแบบนี้มีห่วงห้อยหาอะไรมาห้อยได้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ลิ้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไหล่สีเงินเหมือนกันครับผม เขียนว่า LouisVuitton LouisVuitton เหมือนกัน <laughs> นะ เป็นกลมๆแบบนี้ห้อยพวงกุญแจได้อะไรได้นะครับ มาเปิดด้านในกันดีกว่า โอ้ซิปลื่นมาก ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นเอ่อ flap pocket อย่างนี้เลยนะครับ oh no ด้านในก็จะเป็นแบบช่องใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมี flap pocket อยู่ด้านในแบบนี้ นะ อ๋อเดี๋ยว นี่น่าจะคู่มือการดูแลนะครับ อ่า ก็จะมี flap pocket อยู่ด้านในแบบนี้เลยนะครับ อีกช่องหนึ่ง แล้วก็ จะมีเอ่อ ช่องใส่การ์ดนะครับหกช่องนะครับ ฝั่งละสามช่องนะครับ ผมเรียงกันอยู่ช่องใส่การ์ดเห็นไหม นะ แล้วก็ด้านในก็เขียนว่า Louis Vuitton Paris นะครับ Made in France ข้างล่างไม่รู้เขียนว่าอะไรอ่ะ Defy เหรอ Defy เหรอ Homemade Autumn Autumn Hiver เหรอ สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะ มันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสมั้ง สวยไหมครับ อันนี้เป็นเอ่อเป็นคำถามที่ต้องถามทุกคนนะครับ เพราะ definition ความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัว ที่ที่สีของมันนะ อืม ตัวนี้ครั้งแรกเดินไป ที่สยามพารากอน แล้วก็เอ่อมี เอส เอ เขา เสนอมาแบบเอาไหมคะอะไรอย่างนี้เราก็แบบคิดอยู่ว่าเอาไปทำไมแบบไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจนะครับพอมันมานั่งคิดได้สองวันมั้งก็กลับอีกเขาแบบว่าของอ่ะไม่มีแล้วเพราะว่าของตัวสุดท้ายเอาไปตั้งเป็น display แล้วเราก็ไม่อยากได้ตัว display เราก็เลยอ่ะตัดใจไปไม่เอาก็ได้แต่พอดีเรากำลังจะไปเที่ยวภูเก็ตเราก็เลย search ดูว่าที่ภูเก็ตอ่ะมีไหมนะครับก็ปรากฏว่ามีนะครับก็เลย เอ่อไปภูเก็ตแล้วก็ไป สอยมาเลยนะครับไปที่ร้านถามว่ามีไหมเขาบอกว่ามีอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเลยนะครับผมครับก็จัดส่งมาวันนี้เลยก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับนะ ก็เรื่องราวที่จะได้น้องฟ้ามาก็แบบนี้นะครับผมส่วนตัวเนี่ยก็คง เออได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นคอลเลกชันนี้ที่มันรู้สึกว่ามันมองมันดูแล้วมันมีความสุขในการเห็นมันนะครับเพราะเป็นคนที่ชอบสีฟ้ามากๆแล้วก็ผูกพันอะไรกับท้องฟ้าด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีเข็มขัดแล้วก็น่าจะเข้าเซตกันได้นะครับส่วนวันนี้ ขอจบการ พาน้องเข้าบ้านแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์หรือพูดคุยกันนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมเดี๋ยวมิกจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนเจอกันใหม่ใน in the Mix ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย